I was yours, you were mine. But it's time to
เวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อนรู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อน โอ้โห แต่เธอไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้งเพราะเธอนั้นขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้โห
โอ้โห ได้ครับยกมาถ่ายเดี๋ยวผมไหม ใครจะไปเดินทัวร์ผมไหม มีใครจะไปเดินทัวร์ผมไหม นี่ไงนี่ไง อะไรนะอ๋อยัง อ๋อยัง โอเคโอเคสวัสดีครับ อะไรนะฮะ อ๋อเดี๋ยวไปทำงานต่อ ตอนนี้ผมกำลังทำพี่ให้ไม่ได้ทำงานใช่ไหมงั้นโอเคมาครับพี่ถ่ายครับ โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับโอ้โหอันนี้จะมาให้ผมหรือเปล่า ขอบคุณนะครับขอบคุณแม่ๆด้วยนะครับนี่มาอีกช่อหนึ่งแล้วนะครับขอบคุณนะครับหวยไม่ถูกครับไม่เป็นไร งวดหน้าเอาใหม่ครับ ขอบคุณครับ
มันน่าจะมีไปลุ้นรางวัลที่2ลูก
โอ้โห รางวัล2ตัวยังไม่ได้อยู่ให้ผมลุ้นรางวัลที่2แล้วโอเคไหม